อ่ะโอเคนะครับผม วันนี้ผมก็อยู่ในเกม One Piece Bounty Rush อีกแล้ว เออ Bounty Run อีกแล้ว โอ้ ชอบเรียกผิดตลอดเลยว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ นะผม วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คใหม่มาแล้วนะครับผมสำหรับบิ๊กมัมกับ ฮัตตาคุรินะครับผมนะครับ โอ้โห อันนี้ก็ โอ้โห ผมว่า โหดจัดนะผม นี่นะ ไอ้มันจะมีคลิปวิดีโอนะผมว่า ไอตัวนี้ออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะผม มันจะมีคลิปวิดีโอบอกอยู่นะผม แต่ผมก็ ไม่ได้เอามาลง YouTube นะผม เนื่องจาก ไม่รู้ว่ายังไงไปดู rate drop กันเลยนะผมนี่นะ rate drop นี้มันจะยังไงกันนะ โอ้โหสองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์สำหรับ อะไรเนี่ย สำหรับ สำหรับบิ๊กมัมนะผม ใช่ปะ แล้วก็ฮาตาคุริ rate drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะผมนี่นะ มาดูซิว่า ผมจะได้ใครนะผมในงบหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเพชรนะผม เอากันเลย <laughs> ขอโทษที่มีเสียงรบกวนด้วยนะครับ โอ้โห เปิดมาครั้งแรก โอ้โห ไอ้เหี้ย กูต้องเปิดหัวเปล่าวะ อือหือ ครูนะผม โอ้โห รู้เลย <laughs> รู้เลย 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 รู้เลยนะครับผม ว่ารู้ ได้กลิ่นเกลือออกมาแล้วนะครับผม ได้กลิ่นเกลือ ได้กลิ่นเกลือนี่มาแล้วนะครับผม โอ้โห มันสุดยอด โอ้โห คอกโคได คอกโคไดเป็นเจ็ดสิบ อ้าว โอ้โห อะไรครับเนี่ย อือหือ ไปอีก โอ้โห คิดว่ายังไงกันครับ คือแบบว่าอันนี้มาเปิดให้ดูเฉยๆนะครับผม โคลาซอน เอาแล้ว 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 อ้าว เย็ดแม่ เล่นกูแล้ว โอ้โห ได้ยากเหมือนกันนะเนี่ย อือหือ ผมจะลุ้นให้หมดทุกเพชรเลยนะครับผม อือหือ ทำไมมันกลิ่นตุๆมาอย่างนี้วะ กลิ่นเกลือนี่มันกลิ่นเกลือนี่มันอะไร อะไรกัน โอ้โห ผมรู้สึกว่าแพ็คนี้จะเกลือมากนะครับผม แม่งเค็มเลยอะ เค็มมากเลยนะครับผม อื้อหือ หืมดอนควิก โอ้โห อือหือ โอ้โห เซฟขาแดง อ้าว มึงมากันทั้งตำบลกันเลยแหละ ได้อะไรปะโอ้โหเหี้ย พ่อบ้านใจกล้า โอ้โห เอาตีนกูไปแดกไปอย่างนี้เนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปเลยนะครับผม ผมรู้เลยว่าเกลือคลิปหายนะ ผมก็รีรีรีเอากันเล่นนะผม เพื่อจะรีออกได้นะผม เพราะว่าสายรีเนี่ยเขารีเขารีจนกว่ามันจะได้อะนะครับผม ผมก็เป็นสายรีหนึ่งในนั้นเหมือนกันเดี๋ยวผมจะไปรีให้ดูนะผม